สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Store ค่ะ รายการที่มีคลังสินค้าของ J&C นับหมื่นรายการ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับพนักงานส้มค่ะ ที่จะคอยหยิบสินค้าที่น่าสนใจของ J&C มาฝากกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวนี้นะคะ ต้องบอกว่าสำหรับผลิตภัณฑ์ในการบำรุงผิวของสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆเนี่ยนะคะอุ้ยเยอะมากไม่ว่าจะเป็นครีมทาหน้า ครีมทาตัว ครีมทาข้อศอก ครีมทาข้อเท้า โอ้เยอะแยะไปหมดคุณผู้ชม แต่วันนี้ค่ะ ไม่ต้องวุ่นวายต่อไปเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะ เอาสบู่ที่สามารถจะใช้ได้ทั้งหน้า แล้วก็ผิวกายแล้วก็บำรุงผิวอีกต่างหากโอ้โห ต้องบอกว่า Joy and Coin Corporation เนี่ยนะคะ หาอะไรที่เหมาะสมกับคุณผู้ชมของเราจริงๆค่ะ จะเป็นอะไรไม่ได้นี่เลย แท้แดน D&C สบู่สมุนไพรนั่นเองค่ะคุณผู้ชมแหมต้องบอกว่า D&C สบู่สมุนไพรนี่นะคะ ดีจริงๆ ในแพ็กเกจอันนี้นะคะ มีทั้งหมด 2 ก้อนด้วยกันค่ะเขาบอกว่านี่นะคะ สบู่อันนี้นะคะ เป็นสารสกัดมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะ สามารถทำความสะอาดได้ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้า หรือว่าผิวกายก็ได้ค่ะคุณผู้ชมไม่ทำให้ทุกสภาพผิวระคายเคืองนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังขจัดสิ่งสกปรกอีกต่างหากสามารถล้างเครื่องสำอางบนใบหน้าของคุณได้อีกต่างหากนอกจากนั้นค่ะ ช่วยในการบำรุงผิวด้วยนะจ๊ะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ารอยกระจุดด่างดำแล้วที่สำคัญที่สุดค่ะ คนที่บอกว่ามีกลิ่นตัวโอ้ยจะเหม็นใช่ไหมคะโอ้แม่เจ้าถ้าเหม็นขนาดนี้ต้องนี่เลยค่ะ D&C สบู่สมุนไพรนะคะ นอกจากกลิ่นตัวจะหายแล้วนะคะ เชื้อราผดผื่นคันก็จะไม่มีใช้ได้กับทุกสภาพผิวเอามาดูดีกว่าว่ามันดีขนาดนี้นี่นะคะ ส่วนประกอบของเขามีอะไรบ้างอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าแพคเกจจิ้งเป็นแบบนี้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ด้านหลังก็จะมีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าใช้ยังไงวิธีในการใช้ค่ะคุณผู้ชม ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะสำหรับสูตรแรกก้อนสีน้ำตาลประกอบด้วยว่านนางคำวาวเครือ โสมค่ะ แล้วก็สมุนไพรอื่นๆ 2 ก้อนสีขาวค่ะ เป็นสูตรที่เป็นแบบว่าสูตรที่2นะคุณผู้ชมนะ ก็จะมีแบบว่าน้ำนมข้าว วิตามินอ ีชาเขียว แล้วก็สมุนไพรอื่นๆ อีกต่างหาก2ก้อนด้วยกันบางคนงงว่าเอ้ยทำไมอ่ะสบู่ปกติเนี่ยตามที่เราขายตามท้องตลาดมีก้อนเดียวแต่อันนี้มี2ก้อน เพราะว่าสูตรแรกคุณผู้ชมวิธีในการใช้นะคะ หรือว่าก้อนสีน้ำตาลคุณผู้ชมคะสูตรแรก ใช้เลยค่ะ ถูให้หมดเลยทิ้งไว้ 2-3 นาทีเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมล้างออก และใช้สูตรที่ 2 ต่อไปนั่นก็คือ ก้อนสีขาวจะช่วยในการบำรุงผิวเห็นไหมคะว่า คุ้มค่าแก่การลงทุน 1 กล่อง ราคา 390 บาท อันนี้คือสำหรับบุคคลทั่วไปนะ แต่ว่าสำหรับเราสมาชิกของ Joy and Coin Corporation ค่ะ 390 บาทเราไม่ขายนะคะ เพราะว่าเราจะขายเพียงแค่ 250 บาทเท่านั้น และยังได้คะแนน PV ถึง 95 คะแนน PV อีกด้วย ฉะนั้นรู้ยังคะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะ มีขายที่ JC Shop ทุกสาขาและประเทศเพื่อนบ้านดังนั้นค่ะคุณผู้ชมคะใครอยากได้ D&C สบู่สมุนไพรแบบนี้นะคะ รีบไปซื้อเลยค่ะ วันนี้พนักงานส้มลาไปก่อนขออนุญาตไปถูผิวหน้าและผิวกายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยร้อนจังเลยอะวันนี้